ไผว่าเมือง ESan แล้ง มาจูงแขนเพิ่นไปเบิ่ง มีทั้งลำทั้งเซิ้ง มันสิแล้งได้จั่งใดพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับพี่แลมมี่ พ่อวัด น้องอุ้ย แล้วกะไอ้อ้วนควายด่อนจ้า มื้อนี้เฮาสิพากันไปเอาบุญอยู่บ้านสวนกล้วยห้วยซันจ้าพี่น้อง มื้อนี้ไอ้อ้วนกับทีมงานของไอ้อ้วนก็มาตีกลองยาวจ้า แล้วก็มีกลองยาวหลายๆ หมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ เอา ว่าแล้วเฮาก็ไปม่วนไปยาวกันเลยจ้า
กล้องตัวนี้งามๆ กล้องตัวนี้สวยๆ
ขบวนกลองยาวอันสวยงามพี่น้องสี่คณะ จาก ทุกสารทิศ โอ้หางเครื่องนะครับสาวสวย อันนี้ของแท้พี่น้องอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณี อันนี้บ้านสวนกล้วยใช่ไหมเนี่ย โอ้ พี่น้องสี่ขบวนกลองยาว วัดพระบาทภูทอง อนุกูลเดินสารนครแดงและพี่น้องบ้านสวนกล้วยนะครับ สี่ขบวนกลองยาววันนี้
เป็นจั่งใดนะจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ม่วนบ่จ้า พี่แหลมมี่ ไอ้อ้วน น้องอุ้ย โอ้ย พระวัดจะแม่นม่วนหลายจ้า ไอ้อ้วนตีกลองเก่งคักจ้า เอา มื้อนี้ทีมงาน ESan reviews กะขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ที่ให้การติดตามรับชมเฮามาตลอดจ้า แล้วก็อย่าลืมนะจ้าพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ไอ้อ้วนไปเล่นกลองยาวอยู่ไสกะอย่าลืมโทรหาไอ้อ้วนเด้อจ้าเด้อ ราคากันเองจ้า มื้อนี้ความสุขสำบายจงมีแก่พี่กับน้องสู่ผู้สู่คนจ้า สวัสดีจ้า